เปิด
มีเช็คไมค์ว่าเปิดหรือเปล่า
ดีค่ะ เปิดอยู่ค่ะ
ลำโพงอะไรอย่างนี้มีเสียงสะท้อนไหมครับ
เปิดไมค์แล้วอย่าลืมเปิดใจด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาแข่งขันกัน
ขอ sound effect กับทีมงานด้วยครับตรงนี้ ครับผมตรงนี้ครับ
ครับ นอกจากจะเป็นนางฟ้าประจำทีมยังเป็นนางฟ้าประจำใจผมอีกด้วยนะครับหมายถึงทุกคนเลยนะหมายถึงทุกคนเลย
อ๋ออ๋อ
คุณต้าถามบ้างผมเขินละ มาฟินบอกระยะใกล้เจอกันได้ไหมอ่ะเนี่ยคิวเฮาส์เนี่ยยิงกันก่อนซัดเข้าไปแล้วเป็นกล่องไปหนึ่งคนนี่มาฟินใช้แค่ลูกซองนะ
มับเขาให้ ครับผม ครับผม
ใช้แค่ลูกซองนะสังหารทางด้านของเก่งโก V2
โอ้แล้ว ฝั่งตรงข้ามอ่ะประเด็นเลยคือเกาะ3ด้วยนะตรงนี้ โอ้โหบอกเลยไม่ธรรมดาผู้หญิงคนนี้ ครับผมคมไม่คมมกราคมนะครับ
ครับผมคมไม่คมธันวาคม
ครับผมคมไม่คมพฤศจิกาคม
กุมภา ครับผมคมไม่คมกุมภาพันธ์
ครับผมคุณไม่แก้ผมเลยพฤศจิกาคมอะ
ผมปล่อยไหลเลย
<laughs> ประเด็นเลยคุณไม่แก้ผมนะ
มกรากุมภา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีนา
เอาแล้วข้างบนตรงนี้
14เบอร์ 14อุ้ยแล้วดูเลือดแฟรี่เหลือ15ท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยโดนสั่งเวยเป็นฟักทองมาเลย
เฉียบเจียกันไปตรงนี้ครับผมน่าจะกำหมัดแล้วเดี๋ยวรอเกม3เลยตรงนี้
ครับ ดูนี้ก่อนมาฟินรอลูดมาเจอกับป่าไม้โพงพางป่าไม้โพงพางนี่ป่าไม้โกงกะโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาฟิน เฮ้ย
ไม่รู้ไปโกรธใครมา โหไม่พูดไม่จาทำหน้าเพิ่งตึงเลยนะ
มาฟิน แล้วตอนนี้สัมภาษณ์พร้อมฮะใครที่คิดถึงเดี๋ยวไปเจอกันนางฟ้าท้าโดดของเราทั้ง6คนเลยครับ
ครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้อย่าหน้าแดงดิเราอย่าเสียอาการสิเราต้องแบบเรามาคลิปลุกอย่างนี้แล้วต้อง
เนี่ยเดี๋ยวเกมสองเป็นเกมของพี่ฟ้าและ sniper โดน
จะ
ใช่ใช่
เกม2อ่ะใครเข้าใกล้ฟาฟิตอ่ะ
เจอเฉาะไกลๆแน่
บอกเลยเงาหัวไม่มี
เขาบอกว่าไกลใครคุณบอก
ระวังตูดไว้นะคะทุกคน
เกมสองอะ
ใครเข้าใกล้ฟาฟิตอะ บอกเลยเงาหัวไม่มี
ดูแต่ละคนเนี่ยอึดอัดพอสมควรเหมือนกันนะในการที่ถูกจำกัดการใช้ปืนตรงนี้ว่าจะต้องใช้ได้แค่ปืนพกแล้วก็ลูกซองบ้าง
ตอนแรกก็แค่วอร์มอะค่ะ
เออ
มีคนหนึ่งบอกว่าตาแรกก็แค่วอร์มในตานี้ที่หนึ่งแน่นอน
เกมสองเน็ตไม่หลุดแล้วนะคะที่หนึ่งชัวร์
เนี่ย
แฮมทาโร่มาแล้วฟาฟิตบอกรอบนี้โดนแล้วเบี่ยงขวาอีกหน่อย
โดนฝั่งตรงข้าม
กับตันตรงนี้ใช่แล้ว <laughs> ไม่อยากเล่นมุงกันเดี๋ยวฟาฟิตสงสาร
ครับผม
แกมานั่งฟังเรานะดังนั้นเราต้องให้เกียรติทุกคนพูดถึงดีๆ
เราหยอกหยอกกันไปตรงนี้
ออกมาเล่นโลกาวบอกเลยว่าโลกาวเนี่ยเป็นทางด้านของแผนที่เป็นแผนของฟาฟิตเป็นพื้นที่ที่ฟาฟิตเก่งมากฮะขยับมานี้แล้วขยับไปก่อนแล้ว ลูกกวางตรงนี้จะรู้หรือเปล่าว่ามีสิงโตที่รอล่าอยู่ทางนั้นบนนะ
ครับผมขึ้นไปเป็นเหยื่อเลยตรงนี้
นูบเห็นแล้วนูบเห็นลูลูกระโดดเข้าไปในบ้าน
หรือยังไง
สัตว์อย่างลูลูได้ เป็นคนที่มีพฤติกรรมในเรื่องของการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ตัวของนูบเป็นสัตว์นักล่าแล้วเขาอยากจะล่าลูลูตรงนี้เหลือเกิน
ครับผม
แต่ไม่มั่นใจว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่มีเขี้ยวเล็บคมพอที่จะสู้กับเขาหรือเปล่าก็เลยถอยไป
ว่างแล้วนี่
ครับ เนี่ยเต้นโชว์นูบเต้นโชว์ก่อน
ว่างแล้ว ว่างแล้ว
ใส่หัวฮาโลวีนด้วย
เออ
pumpkin ตรงนี้ pumpkin head แล้วลูลูก็ไปไกลฮะลูลูยังคงหาจุดที่เธอจะสามารถอาศัยได้อย่างปลอดภัยต่อไป
ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย1 2 3เนี่ยเกมที่3นี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะว่าเราจะสามารถคว้าอันดับหนึ่งได้ฮะ
โลโล
ร้อยค่ะ
ร้อย
100%
ร้อยค่ะ
เนเน่ก็เนเน่เถอะค่ะ
อันนี้
เออเนเน่ก็เนเน่เธอค่ะ
เอาแค่ผมคนนี้แล้วกันเอาถ้าเกิดคนนี้ไม่ได้5 kill ทาแป้งถ้าคนนี้เกิน5
อ่า
kill ผมทาแป้งให้
ครับผม
เงื่อนไขง่ายๆแค่นี้
โอ้ง่ายๆเตรียมกระทะทอดเลยครับผมทีมงานตรงนี้
ครับผม ชวนเล่นเลย
เดี๋ยวไปหาแป้งมาก่อนนะคะ
นี่รับคำท้าด้วย
เออ
โอเค
แล้วถ้าเขาถึง5คิวคุณไบร์ทจะทาแป้ง
โอเคตามนั้น เจอกับทางหน้าของคุณใครอะขนมจีจีขนมจีจีไปขนมจีจีเบอร์ลูดไปแล้ว1 kill เบอร์ไปแล้ว1
ป่า1 คิวแล้วตรงนี้
kill มาดูฟาฟิตกันบ้างครับจังหวะตรงนี้ฮะปล่อยไปครับทางหน้าของเบลอน่าจะได้แค่ kill เดียวทางหน้าของเดนแคสเตอร์มาเก็บเกม X ไปแล้วฟาทำไมเกมนี้ดูเก่งกันแปลกๆฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้พิกเลตมีคนวิ่งมา2คนเก็บ1ก่อนทางหน้าเป็นร่างปลอมนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับพิกเลตบอกแล้วนี่ปล่อยบ้าง
ปล่อยบ้างปล่อยบ้างครับผม ตรงนี้
ทางหน้าของแลนแคสเตอร์เก็บทางหน้าคำตาเป็นหนึ่งแลนแคสเตอร์นี่แหละความหวังของผมเลย
คุณเบอร์
คนนี้แหละคือความหวังหมู่บ้าน
คุณเบอร์นะ โอ
แลนแคสเตอ้ร์เก็บไปแล้วประมาณ5 kill ด้วยกันผมบอกตรงแล้วรอกดอะดรีนาลีนตรงนี้ตัวแลนแคสเตอร์กระชากตัวมาหลบไปทางป้ายรถเมล์ก่อนแล้วคุณเบอร์แลนแคสเตอร์ตายวงแลนแคสเตอร์ตายวงตรงนี้ท่านผู้ชม
คุณเบอร์ คุณเบอร์ ปึ๊บ แล้วคุณเบอร์นะตรงนี้ไป
ตัวเควันไปเก็บทางด้านทีฟามาครับ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งขึ้นนึ่ง ไม่ดื้อสิ
เบอร์ทางด้านบีแบร์ลักกี้กายแล้วโดน
เอาแล้ว
จับมาโดนจับมา
เอาแล้วตรงนี้สะบัดไปเหมือนรู้นะครับผมแล้วเก็บไป2ช็อตนี้ละกลางด้วยเอาโอ้โหผมบอกเลย
โอ้โห
ใช่ใช่แล้วเขามาแบบมือใหม่ BR ไงแล้วลูลูใส่ไปก่อนตรงนี้
ไปแล้ว2 kill
ลูลูไป2แล้วตรงนี้ครับ
เพื่อนห้ามแบบอ้อเรียบร้อยลูลูโดนเก็บไปก่อนนะจังหวะที่ขึ้นไปยิงเขาครับแล้วโดนยิงสวนกลับมาพอดีดูเบลอครับ
เอาแล้วโล่งๆอย่างนี้คุณเบอร์ผมบอกเลยเบอร์ทั้งใจตรงนี้
โอ้ยโดนช็อตโอ้ยจะตายเรียบร้อยอะคุณเบอร์ครับตรงนี้โดนตลาดคุณเนเน่เก็บไปครับขอบคุณคุณเนเน่มากครับผม
นั่งลงก่อนตรงนี้
คือแบบ
เฮ้ย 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 เฮ้ยค่า WDC ได้กระเป๋าทุกคน เฮ้ย ได้กระเป๋า
อันนี้
ตั้งใจว่ายังไงก็ต้องได้มากกว่า5 kill ค่ะ แต่ว่าโดนเนเน่ยิงซะก่อน
ครับผมเราโกรธแค้นอะไรกับเขาไหมหรือว่ายังไง
ก็ก่อนหน้านี้ไปพูดไว้หน้าล็อบบี้ว่าเนเน่ก็เนเน่เถอะค่ะ เนเน่ก็เนเน่เถอะค่ะ
เออเนเน่ก็เนเน่เถอะค่ะ
พูดตัวนี้สร้างเรื่องเยอะนะ
ใช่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 ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
โอเคไม่ต้องแบบอันนี้แหละฮะคุณเนี้ยครับคุณเบลอครับ รบกวนกระทำการสิ่งที่คุณพูดไว้
แทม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 
แทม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 
พี่อันนี้พี่ปืนเลยนะอันนี้หัวหน้าโยนมาเลยนะ
โอ้ยแต่คุณเราไม่ผิดอ่ะตอนนี้เรา
สุดยอดสุดยอด